สวัสดีครับอยู่ผมเฟมบอยอาร์เซวายนะครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตศึก guild war เอ่อระหว่างกิล อ่ากิล Carnage นะครับกับกิลจีนนะครับ ก็เป็นกิลของพี่บัตโนบ d เอ็กนะครับกิล Carnage นะ เรามาอัปเดตกันว่ากิลจีนแกเนี่ยเป็นกิลที่แบบว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะ แต่ว่าศึกรอบนี้เนี่ยเราก็ชนะกันไปนะแต้ม แปดหมื่นสองพัน ต่อ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ก็ ก็ถือว่าสูสีนะ เอาตรงมันถือว่าสูสีมากครับ ดูจากการยึด วัสดุนะครับผม แล้วก็ทุกคนในกิลก็ร่วมกันตีนะ มีจีน่าวูดกับโนบ d เอ็กที่ตีกันเยอะสุดนะครับ เพราะนั้นก็รู้ตีกันทั้งหมดประมาณกี่คน มาสามสิบหกคนนะครับผม มาแตกไปหนึ่งรอบเองนะ ก็ถือว่าเป็นศึกที่ค่อนข้างสูสีอยู่นะแต่เหมือนฝั่งเขาไม่ค่อยสู้นะครับ เพราะว่า ดูแล้วฝั่งแกไม่ค่อยมาตีนะ แล้วก็เหมือนจะตีโนบิเอ็กไม่แตกด้วยนะครับนี่เห็นไหมยังเหลืออยู่เลย ยังเหลือเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ครบหมดเลยนะครับ เนี่ย มาตีกันแบบโอ้โห ตีตั้งแต่สิบโมงอ่ะจนถึงสามทุ่มอ่ะ ก็ยังเอาไม่ลงนะกับทีมหลักนะครับ ไม่แปลกนะเพราะว่า meta Flash เนี่ยใครเปิดก่อนมันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ก็นี่เลยนะ ก็มีแค่เจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดนะที่มารอดได้จนถึงตรงนี้นะมายึดลงนาแต่ก็ไม่ทันแล้วนะเพราะว่าแต้มนำแล้วนะครับ ก็ กิวจีเนี่ยเป็นกิวที่ค่อนข้างน่าจับตามองนะ เป็นกิวคู่แข่งของ Carnage หรือกิวโนบิเอ็กได้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีกิวนึงก็คือกิวอีเดนนะครับผมกิวของไอดีบาจิงกันนะครับ ก็ค่อนข้างสูสีนะ ก็รอเจอครับรอเจอกันนะครับรอสู้กันว่าจะขนาดไหนกันเชียวนะ ซึ่งตอนนี้ที่ผมเห็นโหดๆนะ จะมีกิวโซโกกิวอีเดนนะครับ แล้วก็กิว Carnage แล้วก็กิวจีนนะครับ มีสี่กิวนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างเป็นกิวที่โหดมากเลยนะครับผม อันนี้เตือนเลยอ่าทีมแตกไม่เป็นไรนะครับ ก็ นะ เป็นกิวที่ดี เป็นกิวที่ ตัว bug ก็เยอะนะมี เอส ไอ King ด้วย นะครับ เอส ไอ King นี่ค่อนข้าง โหดเลยนะครับ ดูจากทีมที่เขาจัดเนี่ย แกน่าจะเป็น แกก็เป็นตัว bug เลยนะครับ ดูจากที่เขาจัดเขาเป็นตัว bug เลยนะ แล้วก็ สตีเฟนคนนี้ผมไม่รู้จักนะ แต่คาดว่าน่าจะเป็นตัว bug เหมือนกันหรือเปล่านะครับ เจ็ดหกเจ็ดเนี่ย คนนี้ได้ข่าวว่ามี speed นะ speed ห้าสิบนะ ก็ไม่แปลกนะที่แกสวนได้แบบถึงห้าหมื่นแต้มนะปกติกิวที่เจอ Carnage นี่น่าจะถึงสองหมื่นเองนะครับ บางกิวไม่สู้ด้วยแต่รอบนี้รู้สึกว่ากิวจีนไม่สู้นะครับ เห็นว่ากิวจีนนี่ไม่ไม่ค่อยตีเลยนะ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยตีเลยนะครับ ก็เลยแบบว่าอาจจะแต้มห่างหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าสู้ผมว่าแต้มเท่ากันผมว่าพอๆกัน อาจจะเฉลี่ยสู้ๆกัน แต่ว่ากิวเราคือตัว bug เยอะกว่านะ มีทั้งลุง มีทั้งจีน่า มีทั้งโนบดีเอ็กแล้วก็คนอื่นๆในกิวที่ค่อนข้างถึกนะ ซึ่งจีน่าเขาก็เป็นโล่ที่ดีนะ โอเคนะครับ ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะ ก็ติดตามรับชมช่องผมได้นะเดี๋ยวผมลงคลิปเรื่อยๆนะ ผมก็กลับมาทำใหม่แล้วแต่ทำช่องใหม่นะครับ เพราะอยากเริ่มทำช่องใหม่ดีกว่า ให้มันเป็นแบบการสร้างช่องใหม่อีกรอบหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็สวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม